เพิ่นชื่อว่าในนอทีมเนี่ย
ไอ
ทีมครับ
สนามหก จับไฟสอง
บ่แม่นอีกผู้นี่คู่คู่เพิ่นสนามหั่น
ไอ หมอหมวยบิวตี้ หมวยบิวตี้
สนามได้ก่อน
สนามหก
ก็ได้ได้ โอ้นี่เนาะ
แถมว่าผมแพ้มันมาหัน นี่แพ้ผมตัวเออตีไรผมตัว แต่ลูกว่างเราเก่งไงลูกว่าง สมเนี้ย
ครับผม สวัสดีครับหนึ่งครับผม โอ้โหดอกแรกก็ซัดคาเลยครับผมโดย โดยน้องเบ้นนะครับผม ทีมจับไฟสองนะครับผม น้องเบ้นเป็นมือตีน้องโจ้เป็นมือขึ้นนะครับผม
อันนี้มันฉาก มันละเอียดตัวบทถอด เนี่ยตัวบทถอดละเอียด
หมวยบิวตี้จะขึ้นมาสู้อีกหนึ่งลูกนะครับ คนซื้อวางไหนเนาะคน
อะไรครับ
คนซื้อวางไหนผู้อาจารย์คนผู้มือขึ้น
ผมลืมซื้อแล้วเลย มันอยู่
ผู้ เป็นเป็นเป็นอาจารย์ป่ะครับ
จากมหาชนะชัย
ยังไม่เปลี่ยนนะครับผมยังเสียอยู่หนึ่งแต้มในสนาม ทีมจับไฟสองนะครับยังได้หนึ่งแต้มหมวยบิวตี้ เขาจะทำยังไงครับผม จะขึ้นมาสู้อีกหนึ่งลูก
ไม่เล่นทีมด้วยกันเนาะ
น่าจะยังไม่เปลี่ยนครับยังไม่เปลี่ยนนะครับผมยังเสียอยู่หนึ่งแต้มในสนาม ยังไม่เปลี่ยน อืมบางทางลงพระบาล
พี่เกตออกครับ
ปิดทางแล้วมันบอก อัน
โอ้สายเก็บยุดโต๊ะไปให้มันเลยได้ดิ
ซื้อวางได้ครับ
เอ้ย
หัวบอซื้อซื้อซื้อ
ได้อยู่นี่
อ๋อซื้อคมครับซื้อ ครับผม
เพิ่นมาซื้อวางไหนครับ
อาจารย์ปีครับ
เอ
ครับ นะ
เอ๊ะ
ออกบานสองหน่วย
เอ๊ะมาหาซื้อบัตร
อืม
เอ๊ะออกมีแต่จันเลย
<laughs> จับฝ่ายสองจะทำยังไงครับผม
ตีเลยครับ
ตี
แต้มอะไรพี่
โอ้ย
เคสแต้มอะไรเคส
ไม่ตีตีไม่ได้แล้วครับตีไม่ได้แล้วครับ
ส่งเลยส่งเลย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
แปดเก้า
อ้าวตีได้สามหรือสี่บาทตีรับสี่บาทเนี่ย ตีโดยน้องโชคนะครับผม มือขึ้นหลัก จะทำการตีตีเพื่อรับสี่ ห้าบ่
ห้าคะแนน
ห้าคะแนนครับผม จับไปสอง <laughs> ซัดไป คำใหญ่เลยครับห้าศูนย์ครับผม
โซ่บองตี้ เหนียวเนี่ย เขาเดือดร้อนใช่ปะ
จับฝ่ายสองนะครับได้แต้มครับเป็นฝ่ายโยนแกน และจะขึ้นคุมโซน โดยน้องโชคนะครับผม
หาไปดูดิ
สดอย่ามาบดกับเกาเขาป่ะ
อืมสวยงามครับผม
มาบดเกา
เกมบ่
ห่างประมาณหนึ่งศอกครับผม
สิบบ่ เพียมเพียมเพียมออกมือไปห้องสิบเบอร์เด้
อืม มีสไลด์ แก้วเข้าไปนะครับผม จับไฟสองก็ไม่รีรอส่งน้องเป็นขึ้นไปจีตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง ตีผิดเสียแต้ม โอ้ผิดไปหนึ่งลูกนะครับผม จะซ้ำอีกหนึ่งลูกนะครับโดยน้องเบนนะครับผม อืมดอกนี้ไม่ทำให้ผิดหวังครับผม หมวยบิวตี้ก็จะขึ้นมาสู้อีกหนึ่งลูกนะครับโดยอาจารย์ผมนะครับผม ผมหรือเปวะ แปนเปเนาะอาจารย์เป
ไม่คมคนอ้วน
เอ้า เหมือนเดิมอีกครับผม <laughs> ทำได้ยังไงครับผม ท่าเดิมอีกด้วย ตีเพื่อรับหนึ่งตีติดรับสอง โดนนะครับโดนพอสะกิดสะกิดแต่ยังไม่เปลี่ยนนะครับผม ใครที่ได้ได้รับชมนะ
ปีโอนค่าสปอนเซอร์มาให้
รายการเปตองนะครับผม
รอบ
พระธาตุโพนทันนะครับโอเพ่นนะครับครั้งที่สองนะครับ
ราคาเรามาให้
ขอขอบคุณสถานที่นะครับผม
โซดาโอนโอนโอนสิออก
ร้านมาเสมอยนะครับผมที่เอื้อเฟื้อสถาน
โอนสิออก
ให้เราทำการแข่งขันเปตองในวันนี้นะครับผม
โอนสิออกมันว่า
ถ้าใครมี
เออแต่ทาง
การจัดเลี้ยงเป็นหมู่คณะครับก็
ถ้าเราไปมันพ่ออยู่
ร้านมาเสมอยก็รับจัดนะครับผม หมวยวิตี้ก็จะขึ้นมาคุมโซนอีกหนึ่งลูกนะครับจะเหมือนเดิมไหมจะเหมือนเดิมไหมพลิกไหมพลิกไหมพลิกไหม พลิกไหมพลิกไหม เปลี่ยนครับผมโอ้ยสวยงามมากครับผม โอ้โห
โอ้ยคงบ่แม่นเล่นลูกของบ่ได้ดูเข้าไปนั่น
ก็
บ่ครับอันไปซื้ออยู่ขาขามินิแคทนะครับ
บอกโอ้ย
กับเสียเหี่ยวครับ
เสียเหี่ยว
ก็ลูกพี่ผมมันล่ะ
อ้าว
แล้วเราอยู่ใช้มือ
หกหนานึงไว้บ่หลายดอก
อ้าวจับไฟสองหมดหมดลูกแล้วครับผมหมวยบิวตี้ยังเหลืออยู่สองลูกในมือนะครับอ้าวงานเข้าเลยงานเข้าเลย
เอ้ย ดูเข้าไปแล้ว
งานเข้าเลย
เฮ้ยโดดด้วยฮะ
เออ
แล้วมันดูจะได้ไปดูเขา
ลงคอยอย่างดีนะฮะหมวยบิวตี้ทำอะไรไม่ได้นะครับผม อ้าว จากได้แต้มนะครับกลายเป็นเสียแต้มนะครับเป็นหกต่อศูนย์นะครับผมจับฝ่ายนำอยู่นะครับผม
โอ้ย
อืม
ตอนไหนเสียวไส้มองนี่ออกให้แน่วะนี่โอ้ยเล่นได้
ทีมจับฝ่ายได้แต้มนะครับผมเป็นฝ่ายโยนแก่น
ของแกง
และก็จะขึ้นมาคุมโซนนะครับผม
เดี๋ยวผมบอกว่าซื้อของได้ตัวหนึ่ง
เออตีจอดตีจอดไปไสล่ะ
บอกว่าซื้อของได้หรอ เพียได้ป่ะ
งานแพ้เขาบอก
ไปไหนล่ะมือขึ้นของเจ้าฝ่ายอยู่ไหนล่ะ
เขาจะได้มันตีอะไรปักปักปักอยู่ ปกติอะไรมันเป็นสวนจอดไปเจอซื้อมันจอด
สงสัยจะเข้าห้องน้ำอยู่นะครับผม ทำธุระทำภารกิจส่วนตัวอยู่ กราบขอขอบคุณครับสถานที่นะครับที่เอื้อเฟื้อให้ ให้สนาม ทำการแข่งขันสนามเปตองครับผม ร้านมาเซาเหมยนะครับผม อยู่ที่โพนทัน
เทียนชนะบ่ เตรียม เตรียมครับ เตรียม เตรียม
โอ้โหแทบจูบกันนะครับผม
เตรียมเตรียม
เอ็มจะไฟขึ้นมา คุมโซนได้สวยมากครับลูกนี้ครับผมหมวยบิวตี้ก็ไม่รีรอ อุ้ย ยังไม่โดนนะครับผม เปลี่ยนครับผม อาจารย์เปขึ้นมาเปลี่ยนนะครับผม น้องเบนก็ไม่ดีรอนะครับผมตีเพื่อรับหนึ่งตีติดรับสอง โดนนะครับผม
ไอ้มิ่มมาคูเขาเร็วแท้
รับไปหนึ่งแต้มในสนาม
ขึ้นมาคูเร็วแท้
หมวยบิวตี้ก็จะขึ้นมาคุมโซนนะครับโดยอาจารย์เปนะครับผม เปลี่ยนทุกดอกนะครับผม ฝ่ายก็ไม่รีรอตีเพื่อรับหนึ่ง พลาดแล้วครับอ้าวเปลี่ยน
เปลี่ยนบ่ โอ้ยตีเปลี่ยนกับบ่ ถ้าบ่ดอกลูกจังซี่นี่
จะซ้ำอีกหนึ่งลูกนะครับผมตีเพื่อรับสองตีติดรับสอง ตีผิดเสียแต้มนะครับผม อ้าว
โอ้ตีกดใส่เป้า
จมเลยบาทนี่ <laughs> จมเลยบาทจม
ไม่เห็นเป้ายกเลิก
<laughs> ทีมจะไฟตีเพื่อรับสามตลอดนะครับผม โดยน้องโชคนะครับผม เฮ้ย <laughs> ยังไม่เปลี่ยนนะครับผมยังเสียอยู่หนึ่งแต้มในสนามอ้าวอ้าว
เดี๋ยวเบิ่งแน่ มันอยู่หม่องไหน
โอ้
หาลงนี่เลย
โอ้แกนแกนมุดดิน แกนจม
บ่เห็น
<laughs> เออแกนจมดิน หมวยบิวตี้เขาจะทำยังไงครับ โดนล้อไม่หมดแล้วครับผมจะเข้าทางไหน โดนล้อไม่หมดแล้ว เอ้ยงานเข้าครับเสียห้าครับ โอ้ยงานเข้าเลย เสีย <laughs> โอ้ยหยุดมาใส่จากไหนแบบนี้
ผมตีจนเมื่อยด้วย
เออ <laughs> ทีมจะไฟตีจนเมื่อยวะ
ยังบ่ถืออยู่
เออพันใส่ให้หน่วยเดียวลาบหาเออโอ้ย
ผมร่วมตีหาลูก
โยนมาใส่พอดีพอดีเลยหมวยบิวตี้เขาจะทำยังไงหนอบาท <laughs> เสียห้าแต้มแล้วครับผม ยังครับยังเสียอยู่สี่ ลดลงหนึ่งแต้ม เสียไปสี่แต้มนะครับเป็นสิบ ต่อศูนย์ครับผม
เกือบเกมตัว
ยังยังยัง สิบต่อศูนย์แล้วครับผม โอ้โห ทีมจับไฟทำไม่ได้นะครับแต่ทีมหมวยบิวตี้ทำให้นะครับ <laughs> สี่แต้ม จับไฟได้แต้มนะครับเป็นฝ่ายโยนแก่นและจะฝ่ายขึ้นไปคุมโซนโดยน้องโชคนะครับผมหมวยบิวตี้ก็ส่งอาจารย์เปนะครับขึ้นไปคุมโซน คุมโซนแบบห่างๆอยู่แบบห่วงๆนะครับผม จับไฟก็ยังไม่ตีนะครับ ก็จะขึ้นไปคุมโซนอีกหนึ่งลูกนะครับโดยน้องโชคนะครับผม หยุดลด โอ้ยเหมือนจะเปลี่ยน เปลี่ยนตอนผ่านครับผม เปลี่ยนหรือไม่ถึงอู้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  เหมือนจะไม่ถึง เปลี่ยนนะครับผมหมวยบิวตี้ก็ไม่ได้รอตีเพื่อรับหนึ่ง อ่ายังรับหนึ่งครับไปช็อตตัวเอง
เอาแต้มเอาแต้มนะ
จับฝ่ายสองก็ไม่ดีรอนะครับผมส่งน้องเบนขึ้นไปตีโดนรับหนึ่งอ่าไม่ตีครับ โอ้ยังไม่ตียังเสียอยู่หนึ่งแต้มนะครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยเปลี่ยนไหม น่าจะเปลี่ยนหมวยบิวตี้ก็ไม่ได้รอตีเพื่อรับหนึ่งตลอด โอ้โหติดรับสองสวยงามพระรามเก้าครับลูกนี้
แต่มาแต่มาเลย ศูนย์ศูนย์เหมือนบ่อย่ามีเด้อลูกสุดท้าย
อ่า
อ่านี่นี่
จัดไปนะครับผมหมวยบิวตี้ตีเพื่อรับสองนะครับตีโดนรับสองติดติดรับสามตีผิดเสียแต้มโอ้ยไม่ทำให้ผิดหวังนะครับผม
ศูนย์ไปบาทนี่ศูนย์ไปบาทนี่
เก็บสองแต้มในสนาม ลูกยังไม่หมดนะครับยัง เหลืออีก ลุด
โอ้ย
ลุด ยังเหลืออีกหนึ่งลูกในมือนะครับผม เขาจะเก็บได้ไหมแต้มที่สาม โดยอาจารย์เปนะครับผมจะเก็บได้ไหม ได้ไหมครับไม่ได้ได้ ไม่ได้นะครับผมรับไปสองแต้มนะครับผม
ตีเลยคือผมเด่นยังวะ ไปเรื่อยๆที่ฝ่าวชนะไปใช้ ตีปุงปังปุงปังปุงปังอยู่
จังหวะมันได้มันต้องฝ่าเอาจ้ะ
บ่ดี
หมวยบิวตี้ได้แต้มนะครับเป็นฝ่ายโยนแกน
จังหวะมันเป็นตะไดต้องฝ่าเอา
แล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนโดยอาจารย์เปนะครับผม
ถ้าหยอดลงได้มันก็โอเคค่ามันงาม แต่ว่าเวลาเสียมันเสีย
ยังไม่เปลี่ยนครับยังไม่เปลี่ยน
ได้หลายกันได้
เฮ้ย
ไผจะไผขึ้นไปก่อน
เปลี่ยนไหมเนี่ย
สูสีวัดเอาเด้อ
น่าจะออก
มองจากมุมผมเนี่ยน่าจะดำ
โอ้ก้ำกึ่งวะ
บ่แล้วนี่
มองจากมุมผมมันดำแล้ว
ยังไม่เปลี่ยนครับยังไม่เปลี่ยน จับไฟ ยังไม่เปลี่ยนนะครับผมจะขึ้นมาสู้อีกหนึ่งลูก อ้าว หลุด สามลูกนะครับยังไม่เปลี่ยน จับฝ่ายสองนะครับ จะทำยังไงจะขึ้นหรือจะตี ไม่ตีนะครับผม อืมเปลี่ยนลูก ที่สี่นะครับผม บิวตี้หมวยบิวตี้ก็ไม่รีรอ ส่งพี่ผมขึ้นไปตีตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองไม่โดนนะครับผม ผิดไปหนึ่งลูก สามอีกหนึ่งลูก เอางานเข้าครับ
ตีเข้าดงโจรอีกแล้ว
<laughs> โอ้ย
ตีเข้าดงโจรอีกแล้ว
<laughs> เขาเรียกว่าบุญมีแต่กำบัง <laughs> เอออ่ายังเสียอยู่หนึ่งแต้ม
เพิ่นเพิ่นเพิ่น
ยังเสียอยู่หนึ่งแต้มนะครับผม ตี ตีเพื่อรับสาม ตีรับสามตีรับสี่แม่นอยู่บ่ล่ะตีรับสอง
ตีครับจาน
ตีรับสอง
ตีสองหน่วยเลยครับ
จะเรียกว่าเกมฆ่าอยู่ด้วย
ตีรับสองตีรับสอง
แล้วหน่วยเดียว ตีรอดสอบไปทำ
ยังไงก็ต้องตีละ
ตีรอดครับตีรอด
ยังไง
เป่านี้มาเขาเรียกเลย เออต้องเป่าเว้ย
อ้าว
เกม
อ้าวเกม ทีมจับไฟนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชนะทีมจับไฟสองชนะหมวยบิวตี้ไปสิบเอ็ดต่อสอง
อาซัก